โอ้ตัวยาวมาก ดูดิดูดิ นี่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 โอ้ นี่คือความอันตรายของการที่เราเดินป่านะครับผมโตเหนื่อยไหม โอ้โหเหนื่อยไม่เหนื่อยก็แลบลิ้นขึ้นมาแล้วอ่ะสงสัยอยากกินน้ำแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเลย
เอ้านี่มันเห็ดนี่ว่านี่
เห็ดโคนแบบนี้เนี่ย
ครับ
คนเขาไม่นิยมซื้อกัน
อ่า อืมคือกลิ่นของมันเนี่ยเหมือนเห็ดโคนทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่
แต่มันจะโตได้ประมาณนี้แหละถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องของเห็ดเนี่ยเราจะกินมั่วซั่วไม่ได้นะครับผม
ใช่
โกอย่าหายใจดังดิโอ้โห
อืม
ยุงเยอะ
เยอะตรง
เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะฮะหลังคาเนี่ยเหมือนดูเหมือนจะใช้สแลมแล้วก็ข้างล่างจะใช้เป็นที่อะไรนะ
นี่นะฮะ
ที่ซีนอาหารฮะก็กันฝนเลยนะพี่ๆนะประตูเนี่ยเป็นประตูไม้นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นฟากนะครับผมเราใช้เป็นเชือกหมดเลยนะพี่นี่มันก็จะสว่างแบบนี้นะครับผมเวลาฝนตกก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะมีอ่าคล้ายๆคบเพลิงนะฮะเราจะใส่น้ำมันไว้ตรงนี้ก็มีผ้าใส่เข้าไปตรงนี้ ไม่กินข้าวแล้วล่ะ กินหน่อย มี อืม ก็จุดค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเปียก ไปด้วยน้ำนะฮะช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันค้างไว้ข้างในนะครับผมก็ทางด้านนี้เนี่ยเด็กก็จุดติดแล้วนะครับผม นี่ขนาดเจ้าของนี่ยังไม่ตามเลยต้องมัดประตูให้มันแน่นๆฮะฝนกระทบ ก็
จาน ไปปิดไฟตรงนี้
ปิดไฟเหรอ
เออเดี๋ยวปิดไฟข้างบน
ถูกลมนะฮะ เหมือนว่ามันจะหักลงมาเดี๋ยวจะให้ดิดเนี่ยไปส่องดูนะว่ามันเกิด อะไร ลมก็ไม่ได้พัดแรงนะเนี่ย
เออลมลมก็ไม่ได้แรง
ดูจาก ไฟนะครับผม
อืม
อือฮึ
ป้าจันได้ยินเสียงเหมือนแบบนกเขาเรียกว่านกแสกเหรอ
ใช่นกแสกร้อง
เออข้างบนลมมันแรงข้างบนแต่ข้างล่างอะลมมันไม่แรง
อ๋อ ตรงนี้มันไม่ใช่ตีนเอ้ยไม่ใช่บนเขา
ไม่ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางลมเออเออ
อืมอืมอืม สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับผมพี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมเนี่ยคลิปแรกเลยครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ผมเนี่ยจะไปทำคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาถึงยังเพชรบุรีนะครับก็คือมาหาเพื่อนรักของผมเนาะ
ครับ
นะบ่นมาหลายคลิปเหลือเกินว่าทำที่พักไม่ว่าจะจุดไหนเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อยเนี่ย
เหนื่อยมากๆนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ อ่าได้มาถึงแล้ววันนี้จะพาผมไปไหนครับ
วันนี้เนี่ยจะจะพาคนไปอ่อยเหยื่อก่อนนะทุกคนวันนี้แบบง่ายๆสบายๆก่อนเลยหนึ่งวันนะก็อาจารย์ยังไม่เคยไปที่พักแปดเหลี่ยมนะวันนี้จะพาไปก่อน
อ่าฮะ ครับผม ไม่เคยไปครับ อือฮึ
อ่อยเหยื่อก่อน
อ่อยเหยื่อกันอ่าครับผมก็ดีใจนะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยผมเคยดูในคลิปของอ่าดิดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับนะเราลองไปดูดูนะแล้วก็วันนี้เนี่ยขาดใครไปไม่ได้ก็มีเจ้าโกโก้นะครับก็จะเป็น
ใช่คนดัง
คนนำทางของเรานะฮะ
<laughs> คนดำทาง
เออไม่รู้ผมจะนำหรือเขานำเนาะไม่เป็นไรครับผมวันนี้เรามาแบบชิลๆสบายๆนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
สไตล์มาพักผ่อนนะครับผมซึ่งครั้งที่แล้วผมไป ที่เขาแหลมนะฮะโอ้โหเหนื่อยล้ามากๆเลยวันนี้ก็ขอพักผ่อนสักวันนะครับ
ครับผมไป
ไปดิไป ไปโก้
ไปก็
ไปโก้ไปอย่าขี้เกียจโอ้โห ไหนบอกจะนำทาง โอ้โหอันนี้งูเห่าจงอางดิโคตรยาวเลย โคตรดำปีเลยก็
โอ้มานี่
นั่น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  อู้อู้ตัวยาวมาก ดูดิดูดิ
ไปไหนแล้วอาจารย์
นี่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 
ไหน
เนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย เนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยขนลุกเลย
ไหนไปไหนละ
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะยังมีห่างอยู่เลยนะ งูจงอาง
ไปไหนละ
นั่นน่ะขึ้นไปตรงนู้นตรงกองนั่นแหละ
เชีย
ไม่
สั่นเลย
ไอ้
ตัวนั้นที่เจอเมื่อวาน
เออ โห นี่คือความอันตรายของการที่เราเดินป่านะครับผม คือดำมากแล้วก็ยาวมากประมาณสัก สามเมตรได้อยู่นะสามเมตรกว่า
ก็นี่ เดี๋ยวโดน
โห นี่ขนลุกเลย โตเหนื่อยไหม โอ้โหเหนื่อยไม่เหนื่อยก็แลบลิ้นขึ้นมาแล้วอ่ะสงสัยอยากกินน้ำแล้วเหรอจ๊ะ
เชี่ย ไม่เหนื่อยเลย
อือหือขอตบยุงให้หน่อย พัว โอ้ย ไปต่อไปเลยไปก็ไป เดินมาสักพักนะผม รู้สึกว่าเจ้าโกโก้เนี่ย จะเหนื่อยมากๆเลยนะ ก็เหนื่อยพอๆกับผมเลยนะ
จาน
ครับผม
เฮ้ยเหมือนเจอเห็ดว่ะเพื่อน
โอ้ตอนนี้เนี่ยติดกำลังบอกว่าเจออะไรบางอย่างฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อะไร
เนี่ยมาดูดิเพื่อน
โอ้ โหตื่นเต้นมากๆเลยเจออะไรครับ อ้าวนี่มันเห็ดนี่ว่านี่ อุ้ย อันนี้คือเห็ดโคนนะพี่ๆ
เห็ดโคนนะแต่มันเป็นเขาเรียกว่าเห็ดโคนแดง
อ่า เห็ดโคนนะออกแดงๆหน่อยนะพี่ๆนี่
ใช่ เห็ดโคนแบบนี้เนี่ย
ครับ
คนเขาไม่นิยมซื้อซื้อกัน
อ่าแต่นิยมกินกัน
กินกินได้แต่มันเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีแบบเมือกเมือกหน่อยนะไม่เหมือนเห็ดโคนที่เรา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปกินด้วยไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวไปกินเลย
เอาเลย
มีแค่สองดอกนะพี่
สองดอกเลย
นี่ โกโก้
นี่
คุณจะเหนื่อยขนาดนี้ไม่ได้นะจ๊ะนี่เลยครับผม นี่ขอดมกลิ่น อืม
กิน
คือกลิ่นของมันเนี่ยเหมือนเห็ดโคนทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่
แต่มันจะโตได้ประมาณนี้แหละ
อืม
นะ ที่เราได้เจอแค่
แต่แค่มันเป็นสีออกแดงๆบางทีมันจะมีสีเหลืองด้วยนะอาจารย์
สิ อ่ะฮะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องของเห็ดเนี่ยเราจะกินมั่วซั่วไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีเห็ดประเภทที่แบบเป็นพิษใช่ไหมดิด
ใช่ใช่ ใช่มันมีเห็ดพวกมีพิษ
บางทีเนี่ยมันคล้ายๆคลึงกันมากแล้วก็
ใช่
เอ่อก็มีหลายๆคนที่แบบว่าคิดว่าชำนาญนะก็บางคนก็กินผิด
ใช่กินพิษก็มีข่าวว่ากินเห็ดไปเนี่ยตายอะไรคนเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะนะ
ก็ ใช่ครับผมถ้าเอ่อเห็ดที่ผมไม่แน่ใจหรือว่า
เราไม่เคยกิน
เอ่อ ไม่เคยกินเนี่ย
อืม
ผมจะไม่กินเลยนะครับนอกจากว่าคนพื้นที่อย่างเงี้ยเคยเขาเคยกินมาแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
ถ้าแนะนำให้เรากินแล้วเขากิน
ก็ก็เหมือนแถวเหนือแหล้วที่อาจารย์เขาเก็บเห็ดกันอะไรสีออกแดงๆแป๊ดแหละเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
อือฮึ อ่าฮะ ไม่รู้เลยทาง
ที่แถวเหนือด้วยที่เขาเก็บกันนะพวกออกแดงๆที่
อ่าฮะ เออเคยเห็นเคยเห็น
แต่แต่เราไม่เคยกินนะ
ใช่เราไม่เคยกิน
เราก็ไม่กล้ากินแต่ทางบ้านเขากินกัน
ครับผม
ใช่แต่ก็อยากจะลองกินเหมือนกันนะ
นี่ โอ้ยใจเย็นนะ
แต่ บ้านเราไม่เห็นมี
ขี้เกียจพาไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ
อ๋อ
อ่าโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราเดินทางต่อกันดีกว่าไปโก้ไป
ไปอืม เยอะชิบหาย
อืม อ๋อตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยแหละ
โอ้โห หลังเบลเลอร์เลยว่ะดิ แปดเหลี่ยมนะ เย้เรามาถึงบ้านแปดเหลี่ยมแล้ว โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะ แต่สงสารยุงพอ น่าจะมีเยอะพอสมควร ก็ โอ้โห ต้องซื้อกรอนล็อกมาล็อกป่ะ
อ่าใช่
โอเพน เฮ้ยเปิดได้เท่านี้นี่ว่ะ
รู้งานเลยป่ะมันมาถึงปั๊บมันก็โดดขึ้นปุ๊บแหละ
โอ้โห อ๋อนี่มันโหยกันน้ำด้วยสบายเลยเนี่ย
อืม
รู้งานเลยที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอไปตรงนู้น ไป โอ้ต้องรีบก่อไฟแล้วยุงเยอะยุงเลย
เออ มันนึกออกไปเลย
ไอ้โก้ลงไปอยู่ข้างล่างก่อนดิ
เดี๋ยวก็ให้เขานั่งแล้วล่ะ ก่อไฟกัน
คุณปากเหม็นเหลือเกินไม่เคยแปรงฟันหรือเปล่า
<laughs> คุณฟังเป็นเหลือเกินใช่ไหม
อืม ร้อนนะ โอ้โหตรงนี้ลมไม่มาเลยเนาะ
เออร้อนนะ
โกอย่าหายใจดังดิโอ้โห
อืม
ยุงเยอะ
เยอะต้องรีบก่อไฟ
ไม่ได้ ตบเพื่อแบบสะใจนะจ๊ะยุงเยอะนะจ๊ะ
โอ้โหยุงโคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ยุงเยอะเกิน เออวันหลังนี้ต้องเอานี้มาแล้วยากันยุงสักหน่อยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย
อืม
โกหิวน้ำ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
โกหิวน้ำให้กินน้ำโก้ตั้งไหน
ก็ยุงมันเยอะว่ะ
อืม ยุงเยอะสงสัยต้องทาครีมให้สักกระปุกหนึ่งนะ
ครีมลืมเอามาเฉยเลยทุกครั้งมากูก็ไอ้นี่แหละ
อืม
ทาให้มันตลอดแหละ
ก็ จะกินดีๆหรือจะกินด้วยน้ำตา อุ้ย อืม อืม เป็นไงอิ่มไหม อิ่ม ไม่รู้กูอิ่มหรือกูจุก อืมพอแล้วเดี๋ยวน้ำหมด แบกก็ไม่แบกมา ก็ควันกำลังขึ้นดีเลยนะครับอีกสักพักหนึ่งเนี่ยยุงก็น่าจะไปหมดแล้วนะครับผม นะบรรยากาศที่นี่เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ก็จะเป็น เอ่อ ไผ่หนามนะครับผสมกับไผ่ปกติเลยนะครับผม อืมก็บ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็เพิ่งจะมาถึงเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ใหม่นะ อ่าเอาเป็นแบบอย่างนะฮะตัวอย่างเผื่อๆว่าผมจะได้ ทำเป็นบ้านจริงๆจังๆของผมสักทีนะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ถ้าผมทำเนี่ยก็จะทำที่ไร่ผมนะก็จะมี อ่าเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็รอติดตามนะฮะว่าผมจะทำเมื่อไหร่นะ อ่าอันนี้มาเซอร์เวย์หา รูปแบบบ้านไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยติดทำไว้หลายที่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะฮะ หลังคาเนี่ยเหมือนดูเหมือนจะใช้สแลมแล้วก็ข้างล่างจะใช้เป็นที่อะไรนะ
นี่นะฮะ
ที่ซีนอาหารฮะก็เสมอหลังคาก็กันฝนเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยประตู ประตูเนี่ยเป็นประตูไม้นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นฟากนะครับผม นะก็ค่อนข้างที่จะดี สังเกตง่ายๆเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตะปูเลยนะนี่ใช้เชือกดำนะฮะเชือกดำเนี่ยค่อนข้างที่จะทนมากๆเลย ไม่ว่าจะหลังคาหรือว่าจะที่ไหนเนี่ยเราใช้เป็นเชือกหมดเลยนะพี่นี่มันก็จะสว่างแบบนี้นะครับผมเวลาฝนตกก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะ
ใช่
เพียงแต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยนะน่าจะร้อนมาก
ก็ สมสมชื่อด้วยจ้ะ
ๆสมชื่อใช่ไหม
ใช่
อือฮึนี่เลยถึงว่าเมื่อกี้เปิดกว้างๆไม่ได้นี่เขามีตัวล็อกประตูด้วยเปิดได้เท่านี้นะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะมีอ่าคล้ายๆคบเพลิงนะฮะเราจะใส่น้ำมันไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีผ้า
อืมอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเพื่อน
อือฮึแล้วก็มีผ้าใส่เข้าไปตรงนี้แต่เนื่องด้วยความที่ว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกนะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีเอ้ยอันนี้มันมี ไข่ยุงด้วยอ่ะ เนี่ยเอ้ยใช่ปะเออเราจะใส่น้ำมันใส่ผ้านะฮะแล้วก็ก่อไฟนะครับผมมันจะได้แบบสว่างทั้งทั้งคืนเลย นี่ครับบริเวณรอบๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ อืม โอ้ ก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานที่สวยเป็นงานฝีมือนะครับนี่ ดูจากหลังคาเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่ที่จะมีควันละเหมือนต่างประเทศเลย <laughs> ไปดูดิดต่อดีกว่านะครับ เราทำอาหารกันกินดีกว่าในวันนี้แล้วก็ผมจะเอาเห็ดสองดอกนั้นมาทำอาหารกันนะฮะ อืมไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะครับผม ก็คงจะเป็นย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวต้องมาปรึกษาดูก่อนว่าสองดอกนี้เราจะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับผม
คนละครึ่งไอ้โก้เอาดอกหนึ่ง
โอ้ยโก้ตัดไปเลยโก้กินเห็ดไม่ได้โก้แพ้เห็ดไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม โก้บอกยังไม่ได้พูดเลยยัดเยียดให้แพ้เห็ดไปละ อ่า ก็อยู่ในป่าแบบนี้นะฮะต้องขออธิบายแบบนี้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ถ่ายคลิปอยู่ในป่าตลอดนะครับผมก็เพิ่งจะมาเป็นเมื่อไม่นานนี้นะครับ ก็คือเวลายุงกัดผมเนี่ยมันจะ แพ้นะครับผมมีตุ่มแดงๆหลังจากนั้นเนี่ยมันจะแข็งตัวแล้วก็ตกกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะคันมากๆเลยนะ อืมมันก็เลยทำให้ผมแพ้เมื่อครั้งที่แล้วผมเป็นไข้ไปประมาณสองวันนะฮะเนื่องด้วยกันอาการอักเสบเพราะว่าเกิดจากการเกานะครับผม พอเกามากๆเนี่ยอักเสบแล้วก็เหมือนร้อนๆหนาวๆ ก็พักไปประมาณสองวันนะครับผม ก็เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมก็คงจะต้องหายากันยุงนะฮะที่เป็นครีมเอาไว้ทานะปกติแล้ว ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยทาครีมนะฮะ ผมแพ้ครีมเกือบทุกชนิดเลยนะแต่ว่าคงจะต้องต้องทาแหละครับผม ต้องทาให้แบบว่ากันยุงหน่อยนะครับ อ่าก็ ต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพบ้างนะครับผมปล่อยไว้นานเกินไปนะ <coughs> อ้ายรู้สึกว่าเริ่มที่จะหิวข้าวกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันกินดีกว่า นี่ดิดก็กำลังก่อไฟลุกโชมเลยนะฮะ ควันเนี่ยข้างในนี่ อยู่ไม่ได้นะ ผมก็ได้หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งกับข้าวแล้วนะครับผม นะโอ้ยร้อนมากๆเลยหลังจากทำกับข้าวเสร็จนะฮะเห็นไหมครับว่าเหงื่อผมเนี่ยออกเยอะเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กองไฟนะครับ อ่าแล้วก็ดิดเนี่ยดูเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำนะครับผมช่วงนี้ไส้ อ่าท้องไส้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าไปเข้าตรงไหนนะบริเวณป่าที่นี้เนี่ย อืมเรา บอกกันไม่ไม่รู้เลยก็คือเลือกเอาตามใจเลยว่าจะเข้าห้องน้ำตรงไหนนะ อือฮึ อ่ะ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยในช่วงเย็นๆนะครับผม นี่เลย บ้านแปดเหลี่ยมของ อ่าดิดนะฮะที่ทำเองนะ อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยรอดิดกลับมาแล้วเราก็จะทานข้าวกันนะครับ
ข้างนี้ เนี่ย
อือฮึ
ข้างนี้
ก่อนที่จะกินข้าวต้องขอมือก่อนว่ารู้เรื่องหรือเปล่า
รอ
ก็ไม่กินข้าวแล้วล่ะ กินหน่อย นี่ นี่กินดีๆนั่งกินดีๆ โอ้โหอิ่มไวเหลือเกิน มี อืม นี่ครับผมก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะฮะ ดิดเนี่ยก็มาจุดคบเพลิงไว้ในยามกลางคืนนะครับผม ก็จุดค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเปียก ไปด้วยน้ำนะฮะช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันค้างไว้ข้างในนะครับผมก็ทางด้านนี้เนี่ยดิดก็จุดติดแล้วนะครับผมจุดหนึ่งนะก็เหลืออีกจุดหนึ่งนี่เลย ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับผม นะ
ติดแล้ว
เอ้าติดแล้วเหรอ
อืม
นี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เก่งครับผม อือหือ
ปากจุ๊บปากหน่อยเหรอ
ไม่เอาไปทางนู้นไป
จุ๊บปากหน่อยเดียวเหรอ
ผมบอกว่าปากเหม็นนู่นไปจุ๊บคนนู้นไป นี่ขนาดเจ้าของนี่ยังไม่ตามเลย ตอนนี้เนี่ยเราสองคนก็นะครับกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเอาไป
จุดคบเพลิง
จุดคบเพลิงนะฮะเพื่อให้มันสว่างนะผมเวลาสัตว์ที่มาบริเวณรอบๆเนี่ยถ้าเห็นไฟนะมันจะไม่กล้าเข้ามานะครับและอีกอย่างเนี่ยคือมันคล้ายๆกับกำแพง
อืม อืม ใช่
มันไม่มีตัวเลยที่แบบจะกล้ามา ข้างในแล้วนะครับต่อให้กล้าเข้ามาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะฮะเพราะมันเป็นกำแพงรอบๆเลยทั้งแปดทิศเลยนะครับผมแล้วเราก็มีประตูนะฮะประตู
ใช่ประตูเปิดปิด
เปิดปิดนะฮะก็มีกลอนล็อกด้วยกลอนธรรมชาตินะครับผม
ก็ ใช่
ก็ตอนนี้เนี่ยก็ดึกขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับผมแล้วก็ กองไฟของเราเราก็ ไปหาฟืนมาใส่ใหม่นะครับผม นะในค่ำคืนนี้เนี่ย เราก็มีเจ้าโกโก้ขึ้นมานอนด้วยนะครับผมกินอิ่มแล้วก็ง่วงนอนตลอดเลยเจ้าตัวนี้นะ
ใช่ กินเยอะด้วยอ้วนแล้วอ่ะอ้วนหมดแล้วอ่ะ
อืม แล้วก็ไม่ได้แบกอะไรมาเลยนะน้ำก็ไม่แบกนะข้าวของก็ไม่แบกมาด้วย
เออ <laughs> ต่อไปต้องทำกระเป๋าให้มาแล้วอาจารย์เหมือนลาดู
โอ้ เออนะ
เออที่เขาแบกของเออ
อืมไม่งั้นเนี่ยคุณจะเอาเปรียบนะครับ <laughs> เอาโอเคครับพี่ๆยังไงเนี่ยก็ต้องขอตัวนอนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเหนื่อยมากๆเลยไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมเราจะถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆให้พี่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs>
บ๊ายบายครับ โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปปิดประตูก่อนนะครับผมนะ ล็อกตรงไหนวะดิ มีที่ล็อกอยู่ใช่ไหม
อืม นั่นน่ะเชือกมัดเลยเพื่อนเจอเชือกป่ะ
อ๋อเชือกมัดเลยเราต้องมัดประตูให้มันแน่นๆนะ เพราะว่า เหมือนเราขังตัวเองเลย <laughs> เรามาขังตัวเองเลย โอเค อ่ะ
โอเค
นอนกันดีกว่า เจ้าโก้ เงียบนะจ๊ะ
โก้มานี่โก้โก้มา
ไปนู่นได้
โก้มานี่ นั่งลง
เออรู้เรื่อง
นั่งลง เออเออ
เออให้มันรู้เรื่องดิโอ้ยถอดรองเท้าหน่อย รองเท้าก็จะเหม็นๆหน่อยนะ อืมอืมบายบายจุ๊บๆทีแต่ถ้าฝนตกหน่อยก็จะได้ยินเสียง ฝนกระทบ ก็
จาน ไปปิดไฟตรงนี้
ปิดไฟเหรอ
เออเดี๋ยวปิดไฟข้างบน
เมื่อกี้เนี่ยเราเหมือนจะได้ยินเสียง ไม้หกล้มนะฮะ เหมือนว่ามันจะหักลงมาเดี๋ยวจะให้ดิดเนี่ยไปส่องดูนะว่ามันเกิด ที่
ไม่รู้ว่าเสียงไม้หักแต่ไฟเรายังไม่ดับเลยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยได้ยินเสียงฝั่งนู้นละ
เฮ้ยเฮ้ย ลมก็ไม่ได้พัดแรงนะเนี่ย
เออลมลมก็ไม่ได้แรง
ดูจากเอ่อไฟนะครับผม
อืม ลมก็ไม่ได้แรงนะแต่เสียงฝั่งนู้นก็ดังนะ
อือฮึ
เพราะป้าจันได้ยินเสียงเหมือนแบบนกเขาเรียกว่านกแสกเหรอ
ใช่นกแสกร้อง
เออ
เฮ้ย อ๋อลมมาจากบนเขา
เออเออน่าจะลมมาจากบนเขา
อืม
อ๋ออาจารย์รู้แล้วลมเนี่ยขึ้นดูบน
สิ่ง
ข้างบนลมมันแรงข้างบนแต่ข้างล่างอะลมมันไม่แรง
อ๋อ ตรงนี้มันไม่ใช่ตีนเอ้ยไม่ใช่บนเขา
ไม่ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางลมเออเออ
อืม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 
ก็ว่าทำไมไม้หักเสียงดังขนาดนี้
ครับเฮ้ยนะ
นะ
โอเคก็คิดว่า
ทุกคนได้ยินเสียงเสียงไหมดัง
อ่าฮะ
เนาะข้างบนนะเสียงดังนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม
อืมคือเราไม่ได้อยู่ทางลมไหม
ใช่ครับก็ดีนะครับผมที่เราเนี่ยมาทำที่พักไว้เนี่ยก็จะอยู่ตรงเอ่อร่องของ
ใช่ใช่
น้ำนะแต่ถ้าเรา ไปทำบนยอดเขาเนี่ยลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม
อืม
เอ้ยเราก็ตกใจเลยคิดว่าอะไรนะ
เออดีแล้วถ้ากิ่งไม้เนี่ยไม่หักแบบใส่
อืมเนี่ย
ตรงที่เราอยู่นะ
เสียงหักตลอดเลย
อืม อืมเสียงหักตลอด
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปนอนต่อดีกว่า
ครับ
อย่าลืมล็อกประตูด้วยไม่ไหวนะจ๊ะเมื่อกี้ล็อกไปแล้วล้อมหนึ่งนะนี่เลย อืม คือทุกครั้งเวลานอนนี่ เราต้อง ล็อกบ้านนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาเนี่ยเราก็คงจะต้องตื่นตัวแหละ มัดแน่นๆทีนี้ พรุ่งนี้ เราก็อ่าเรียบร้อย ไปนอน ตอนนี้เนี่ยนะเราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อเมื่อกี้เนี่ย เราเหมือนจะได้ยินเสียงไม้หักโค่นลงมาเราก็คิดว่ามีตัวอะไรนะฮะมาทำให้แบบไม้เนี่ยหักโค่นลงมานะแต่พอเราออกไปแล้วนะครับเราได้ยินเสียง ลมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ แรงมากๆเลยบนยอดเขานะครับเพราะว่าเราอ่ะจะอยู่ตรงร่องห้วยพอดีเลยที่พักตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมดีตรงที่แบบว่าเรามีประตูปิดเปิดนะฮะแล้วก็มีที่ล็อกด้วยนะครับผมก็นี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะที่ดิดเนี่ยได้ทำเหมือนกับเราขังตัวเองอยู่ในกำแพงสักที่หนึ่งเหมือนเราติดคุกอะอะคนนอกก็เข้าไม่ได้คนในก็ออกแทบจะไม่ได้ครับเพราะว่าผมล็อกไว้อย่างนั้นเลยนะ อ่ะโอเคครับพี่ๆครับก็ยังไงเนี่ยในค่ำคืนนี้ก็ ขอตัวนะ ก็ขอตัวนอนก่อนเลยนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้พี่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้ามีอะไรผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็นั่นแหละพรุ่งนี้เช้านะ
ครับผม ครับผม ครับผมฝันดีครับ
บ๊ายบายครับ
อาจารย์ ไปปิดไฟตรงนี้
สวัสดียามเช้านะครับผมก็เช้านี้เนี่ยเราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็มีเสียงนกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม อ่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็กำลังจะ ต้มน้ำร้อนนะฮะในเช้าวันนี้เนี่ยเราจะกินกาแฟนะครับผมสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านนะ <coughs> ก็โดยเมื่อคืนเนี่ยนะพี่ๆนะเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจมากๆข่าวของด้านนู้นนะครับผมนะ ก็มีลมแรงมากๆเลยนะครับก็ได้ยินเสียงเหมือนว่าไม้เนี่ยจะหักโค่นลงมานะครับผม นะแต่ว่าจุดที่เราทำเนี่ยจะอยู่ ตรงร่องของเขาพอดีเลยนะครับก็เลยแบบมันไม่ได้มีลมพัดแรงขนาดนั้นนะครับผม บ้านกระต๊อบแปดเหลี่ยมของดิดเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมผมชอบตรงที่แบบว่ามัน คล้ายๆกับบังเกอร์นะครับก็คือเหมือนเราขังตัวเองไว้ข้างในนะครับ ข้างนอกก็เนี่ยไม่มีอะไรที่จะเข้าไปได้นะฮะแล้วก็ข้างในก็ถ้าจะออกมานี่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะยากนะถ้าไม่มี ปลดล็อกกลอนของธรรมชาติของเรานะครับผม อ่ะโอเคครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะขอตัวนะฮะกินกาแฟอ่ะสักหน่อยหนึ่งนะครับผม กาแฟแต่เช้าเพื่อนสักหน่อย กินกาแฟไปด้วยแล้วก็มีข้าวหลามนะฮะตอนเช้าๆนะฮะลองท้อง อือหือ แล้วก็เสียงนกในยามเช้าวันนี้เนี่ย เสียงแบบฟังแล้วสดชื่นนะครับผม
อืม
อืม ลงท้องอร่อยมากเลย ข้าวหลามเนี่ยถ้าเกิดว่า มันร้อนๆเนี่ยอร่อยนะ
อืมอืม
มันจะนุ่มๆอันนี้มันดูเหมือนว่ามันจะแห้งมันนะ
แต่ยุงเยอะนะแต่เช้าเราก่อไฟยุงแทบจะไม่มีเลยนะ
อืม อืม
ถ้าไม่ก่อไฟเลยอืม
น่าจะแย่นะ
อืมได้เลย
ตอนนี้นะครับเราก็ดื่มกาแฟแล้วก็ทานอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆรองท้องนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยนอนหลับฝันดีมากๆเลยนะครับก็อาจจะมีตกใจบ้างนะ
ใช่แป๊บหนึ่ง
<laughs> อ่ะ เช้านี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพี่ๆครับผมก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปของพวกเรานะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงเนี่ยเราจะไปทำคลิปใหม่ๆให้พี่ได้ชมกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
Go go go.